รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ผมอีกครั้งกับรายการ SlowLife by Love ตอนนี้อยู่กับผมที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวงนะครับ จังหวัดนครปฐมนั่นเอง วันนี้จะพาผู้ชมมาชมบรรยากาศงานเทศกาลปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงกันนะครับ จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย
ยังอยู่ช่วยมวลมนุษย์ช่วยสัตว์ทั้งหลายในโลก
ครับก็ระหว่างที่ผมมาจะบอกว่าฝนตกตลอดทางเลยนะครับ แต่พอมาถึงวัดครับ ฝนไม่มีสักเม็ดเลยนะครับ เปียกชุ่มไปหมดเลยนะครับ ก็เป็นวัดหนึ่งที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ผู้คนมาเยอะแยะนะครับ ก็มาก็ได้นะครับ งานมีจนไปถึงวันที่ 11 เมษายนนะครับ วัดค่อนข้างสงบนะครับ ร่มเย็นนะครับ ตรงนี้มีอะไรเนี่ยครับ มีล่องเรือด้วยนะครับ เข้ามาทางไหน นี้มีอะไรกัน ผมไม่ได้มานานเลยนะครับ เนี่ย เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ก็คือทุกครั้งที่ผมมาที่เนี่ยครับ ฝนตกทุกครั้งเลย ไม่มีครั้งไหนไม่ฝนตกครับ ครั้งนี้ก็เปียกมาเหมือนกันนะครับ ตอนที่ถ่ายนี่ผ่าฝนมาเลย ตอนที่คิดว่าจะมาวัดนี้ก็ตอนแรก ฝนไม่ตกครับ
มีเค้กขายนะครับ มีขนมนะครับมีเค้กมี
อากาศโปร่งมากแต่พอ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีเครื่องดื่ม
จะออกจากห้องครับ
มีกาแฟนะครับ
โอ้โห
มี
ฟ้าครึ้มมาเลย
กาแฟสด มีเฟรนช์ฟรายนะครับ
เราก็คิดว่า เดี๋ยวไปถึงวั
มีชีสผสมชีส มีทุกอย่าง มีทุกอย่างนะครับ เดินทางมา
ดระหว่างทางก็คงจะไม่เจอฝนนะ
นะครับไปไหว้พระนะครับ แล้วมานั่งตรงนี้กันนะครับ เดี๋ยว
ที่ไหนได้ครับ
เอาเล่น
ตกตลอดทางเลยครับ
แล้วกันละนะเล่นนะครับ
แฉะ
อยู่ที่บ้านที่นอนด้วยนะครับสะดวกสบาย
เปียกไปหมด จนใกล้มาถึงวัดนี่ฝนถึงจะหยุดตกครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกโซนกันดีกว่า โซนนี้มีอะไรกันนะจะไปดูข้างใน โอ้ยโซนนี้มีปลาด้วยโอ้เดี๋ยวดูปลาก่อนดูปลาก่อน โอ้ปลาตัวใหญ่ ตกไหมเนี่ย ปลาคาร์ฟเหรอใช่ไหมเนี่ยไม่รู้นะ มีเด็กๆมาให้ อาหารปลาด้วยปลาดูด ให้ขวดนมดูดโอ้ มีอย่างนี้ด้วยโอ้ ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย โอ้มี ปลาเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้มีเด็กให้อาหารปลาเต็มไปหมดเลยนะครับ ใครจะมาก็มาได้นะครับเปิดทุกวันนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกโซนหนึ่งดีกว่านะ ก็เรื่อยๆเลยนะครับ คือตอนนี้ผมก็กำลัง ปรับเปลี่ยน การทำคลิปใหม่นะครับก็จากที่ผม ทำคลิป ที่ไปจังหวัด ไหว้พระที่จังหวัดอยุธยาก็รู้สึกว่า มัน มีความละเอียดแต่ละวัดไม่พอนะครับ แล้ววัดมันก็เยอะเกินไปนะครับ
เมื่อเจ้าของรถได้ยินเสียงนี้แล้ว ช่วยไปขยับรถท่านด้วย เพราะท่านจอดขวางประตูบ้านพัก
ฉัน
ดูกันยาวๆเลยครับ
และฉันมี ตาคู่เดียว และเรียวเอียงมอง อีกมือสอง ของฉัน อาภัพอับเฉา
มีโซนถ่ายรูปด้วยนะครับข้างนี้ เป็นวัดที่มีโซนถ่ายรูปเยอะมากครับใครจะพา แฟนพา คนรักมาถ่ายรูปได้นะครับเยอะมากครับที่ถ่ายรูป แต่พามาแล้วก็มาทำบุญด้วยนะครับไม่ได้ถ่ายอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะครับ ก็ก่อนเข้าไปก็วัดอุณหภูมิด้วยนะครับ ว่าช่วงนี้โควิดเยอะครับ ผ่านนะครับ 36.3 นะครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ภายในวัดแล้วนะครับ ตอนนี้ผู้คน ค่อยๆทยอยกันมาทำบุญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งด้านในยิ่งเยอะเลยนะครับ ค่อนข้างแออัดนะครับ ก็ใครมาก็ อย่าลืมนะครับพกแมสมาด้วยนะครับ ช่วงนี้ ไปไหนต้องระวังครับ โรคกำลังระบาด ก็เดี๋ยวผมพาวนรอบอุโบสถก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูใน อุโบสถว่ามีอะไรนะครับ ตรงนี้ มีถวายสังฆทานด้วยนะครับ จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าข้างใน สักเท่าไหร่เพราะว่ารองเท้าเปียกครับผมใส่รองเท้าผ้าใบมานี่นะตอน ขับรถจักรยานยนต์มานี่น้ำกระเด็นเข้ารองเท้าเต็มไปหมดเลยเปียกมาก นะครับ เดี๋ยวเราหาทางขึ้นก่อนมันขึ้นทางไหน
เข้ามาในพระอุโบสถนะไม่ได้เข้ามานะ ไม่ได้เข้ามา
คิดว่าน่าจะขึ้นฝั่งโน้นนะครับ
เราสวดพระใจเย็นๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะ
เราวนมาหนึ่งรอบแล้ว
ที่สำคัญนะ
เดี๋ยวเราขึ้นอุโบสถ
ต้องสวมแมสสวมหน้ากากปิดจมูกปิดปากนะ
อย่าวนถึง 3 รอบนะถ้า
อย่าประมาทอย่าตกนะขอความร่วมมือนะ
วนถึง 3 รอบนี่เข้า <laughs> เข้าเตาเลยนะ
สำหรับในพระอุโบสถตรงนี้ก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะลูกนะเพราะว่าช่วงนี้ปีนี้ ในพระอุโบสถเข้าไปขอพรไม่ได้นะเราก็กราบขอพรด้านนอกนะข้างนอกได้เลยนะ
พระท่านบอกว่า
เข้าด้านทิศตะวันตกลงด้านทิศตะวันออกนะ
เข้าไปกราบไหว้ข้างในไม่ได้นะครับ
เราจะไม่สวนกันนะลูกนะ
ได้แต่ผ่านงั้นเดี๋ยวเราผ่านไปดูแล้วกัน
แต่ขึ้นอีกทางลงอีกทางนะสำหรับในพระอุโบสถนะ
นะ
ขอความร่วมมือนะสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย
ได้แต่ยืนไหว้ข้างนอก
นะ เข้ามาในพระอุโบสถใส่แมสใส่หน้ากากนะลูกนะปิดจมูกปิดปาก
เดี๋ยว ผมขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนเนาะ
นะอย่าประมาท อย่าตกสำหรับในพระอุโบสถตรงนี้นะ
ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
สำหรับปีนี้ก็จะพิเศษนิดหนึ่งนะคุณโยมนะจะไม่มีการจุดธูปลูกนะจะไม่มีการจุดธูปนะเพราะว่าอยู่ในช่วงเฝ้าระวังนะแล้วก็ทางวัดก็เห็นความสำคัญนะ ในมลภาวะนะ อากาศเป็นพิษเท่านั้นแหละนะควันธูปนะพอดีกับเข้าใน เฝ้าระวังด้วยนะแต่ถามว่าไม่จุดธูปนะหลวงพ่อได้ขิงเรารับรู้รับทราบไหมรับรู้รับทราบแน่นอน 1,000,000% โยมไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าเรามีเครื่องบูชาสักการะบูชาหลวงพ่อดอกไม้ธูปเทียนนะทั้งสามอย่าง แผ่นทองไม่ต้องนำขึ้นมาในพระโบสถนะลูกนะแผ่นทองไม่ต้องนำขึ้นมาในพระโบสถนะ ในโบสถ์ขึ้นมาทำบุญมาขอพรอย่างเดียวนะขึ้นมากราบขอพรถ้าเรานำแผ่นทองขึ้นมาปิดมันจะมากักกันอยู่ตรงนี้นะญาติโยมก็จะเดินเข้าเดินออกไม่ได้เพราะว่าเราขึ้นทางเดียวลงทางเดียวนะขอความร่วมมือนะขอความเห็นใจนะ
ครับก็เดี๋ยว ผมพาทุกท่านออกไปดูข้างนอกอีกครั้งหนึ่งนะครับนี้เราจะไป
สำหรับสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่าน
โซนร้านค้ากันครับ ว่า มีอะไรให้กินบ้าง ตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวไปเจอกันด้านนอกครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่อีกโซนหนึ่งแล้วครับอยู่ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างของพระ อุโบสถนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผม พาไปชมบรรยากาศ รอบๆกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็จะทำให้เราท่านทั้งหลาย
มัน มีหลายด้านนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา
เดินทางสะดวก
ตอนนี้เรามาอยู่ดูด้านหน้าบ้างดีกว่า
ทำให้เราทั้งหลายไปสว่างทางสะดวกไม่มีอุปสรรคขวางทาง เพราะเนื่องด้วยเราได้สร้างผลบุญเอาไว้ ผลบุญก็จะทำให้เราได้มีความสุข ไปสู่ที่ใหม่ ก็จึงใช้ เสียงตรงนี้ ชี้ทางออกบอกทางกับพี่น้อง
มีว่าวด้วยนะครับ มีว่าวด้วย
ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ นะ ครับพี่น้องที่เดินทางมาแล้วแต่ด้านหน้าพระอุโบสถ เมื่อตอนเที่ยง เดินไปชม
โอ้โห
นะพี่น้องสาธุชนคนใจบุญ
หมดไหมเนี่ย ดูนะครับ
จะไปอยู่ที่หน้าพระอุโบสถเยอะมาก
ท่านผู้ชม ผมจะเดินไป
นะ
เริ่มจากตรงไหนก่อนดีเยอะเหลือเกิน
จะเยอะมาก เพราะฉะนั้น
นะ
ด้านหน้าพระอุโบสถนั้น
โหเยอะมากจริง
มีที่ร่มรื่น นะ มีที่ถ่ายรูปถ่ายภาพเซลฟี่ได้
ผมจะพาแบบไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ
นะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งริมเขื่อนเป็นไงท่าน นะที่ริมเขื่อนนั้นก็ยังมีมัจฉาปลาน้อย นะก็ยังมีมัจฉาปลาน้อยให้เราท่านทั้งหลายได้เลี้ยงอาหารนะก็ได้บุญอีกต่อนะ เพราะฉะนั้นก็ริมเขื่อนนั้นก็สวยสดงดงามครับบรรยากาศทิวทัศน์ไม่ต้องเป็นห่วงเพลิดเพลินจนหายง่วงอยู่ที่ริมน้ำขนาดใหญ่
อ๋อ มี อาหารเยอะแยะเลยแล้วผมจะกินอะไรเนี่ย โอ้โห
สุขสันต์หรรษาไปกับทิวทัศน์หน้าวัดไร่ขิงด้วยมากมายชื่นมื่นในหัวใจเมื่อก้าว
จะเดินครบทุกโซนไหมนะ ก็ถ้าไม่ครบต้องขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวมันจะยาวไป เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ เราดูคร่าวๆพอนะ
ที่เรา นะครับก็ลองแวะมาซื้อเฉาก๊วยชากังราวของเราไปเป็นของฝาก รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับก็แวะกัน
โอ้เฉาก๊วยชากังลาวตามมาถึงนี้เลยนะครับ นะ
ท่านได้ดูได้ชม
ตามกระแสนิดนึง หิวข้าวจังเลย
จะเข้ากำนันเขาขอที่จะขายแล้ว ที่จะขายแล้วเราไม่ต้องออกนะรอ
มีข้าวหลามช็อตด้วย
หลายท่านยังไม่มีที่ดินอยู่อาศัยก็มาค่ะมาบริจาค มาบริจาคที่ดินถวายองค์หลวงพ่ออธิษฐานขอองค์หลวงพ่อขอให้ ลูกมีที่ดินอยู่อาศัยสักผืนหนึ่งนะไม่ต้องมากเดี๋ยวนี้ มีทาวน์เฮาส์กันคนละหลังก็โอเคแล้วนะคะทาวน์เฮาส์ก็อย่างต่ำก็ประมาณสัก16 ตารางวานะ16 ตารางวาแต่ราคามันก็สูงขึ้นสูงขึ้นนะยิ่งปียิ่งแพงวัสดุก่อสร้างมันก็เป็นไปตาม ธรรมชาติแต่ก่อนค่าแรงไม่กี่บาทนะคะทองก็บาทละไม่เท่าไหร่นะบาท 300 400 เดี๋ยวนี้ค่าแรงสูงขึ้นนะราคาทองคำบาทหนึ่ง20,000 กว่าบาทนะมันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะคะ
นี่มันอะไรอ่ะ
เชิญได้นะคะนะบริจาคซื้อที่ดินนะใกล้ๆกันก็เป็น แก้บนเป็นเงินนะแก้น้ำนะผ่านน้ำที่ยังไม่สะอาดนะคะ ค่ะ สิ่งที่อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนะฝนมันตกนะฝนมันตกมาแล้วมันยังมีน้ำขังนะด้วยความห่วงใยจากคณะสงฆ์คณะกรรมการนะขอให้ท่านเดินด้วยความระมัดระวังนะเมื่อสักครู่นะก็พระคุณเจ้าลงมือเองเลยนะ อยู่ตรง ประทัดว่าวพวงมาลัยแถบตะวันตกนะเห็นพระคุณเจ้ารีดน้ำออกเลยเพราะว่าเป็นห่วงนะเป็นห่วงท่านสาธุชนที่จะเดินลื่นนะแล้วก็มีคณะนักเรียนนะคณะนักเรียน ช่วยเหลือนักเรียนชายนะถือว่ามีน้ำใจช่วยเหลือช่วยกันทำให้พื้นแห้ง ถึงจะเพิ่งให้อย่างไรก็ตามนะ ก็คือบางจุดไปเก็บน้ำ
ครับก็โซนอาหารเราพอกันแค่นี้เนาะ เดี๋ยวไปดูเสื้อผ้าอีกหน่อยก่อน ไหนก็มาแล้วเราไปให้สุดดีกว่า นะ มีเสื้อผ้าเยอะแยะเลยนะมีกางเกงยีนนะครับใครที่ชอบชื่นชอบแนวยีนนี่รองเท้านะครับ เสื้อผ้านะครับมาได้นะมาได้ ตอนคืนก็มาได้นะครับ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ ทางวัดไร่ขิงนี่หยุดตกแล้วแต่ฝั่งอื่นไม่รู้นะครับ ทุกอย่าง5 บาทโอ้ เราเจอแต่ทุกอย่าง20ทุกอย่าง5 บาท เราก็คงไม่มีอะไรไปต้องซื้อแล้ว
ตัวละ100 บาทเท่านั้นเข้ามาดูกันก่อนจ้าถูกใจก็ซื้อกันไปไม่ซื้อไม่เป็นไรนะเข้ามาดูกันก่อนได้เลยจ้ะ สินค้าราคาโรงงานกันเลยจ้ะตัวละ100 บาทเท่านั้นจ้ะตัวละ100 บาทเท่านั้นจ้ะ
ก็เราก็มาอยู่ท้ายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยว ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับ ก็คงเป็น ล็อกสุดท้ายแล้วเนาะ ก็คราวต่อไปผมจะพาทุกท่านไปไหนก็ รอติดตามด้วยนะครับสำหรับโปรแกรม ภาคเหนือนะครับก็คอยติดตามนะครับผมจะค่อยๆปล่อย คลิปออกมาทีละคลิปละคลิปนะครับ เราจะไม่มิกรวม เป็นหนึ่งคลิปนะครับเราจะปล่อยมาทีละวัดละวัด ทีละสถานที่ นะครับ เพื่อ ที่ผมจะได้ลงรายละเอียดหน่อยหนึ่งนะครับว่า แต่ละที่ มันเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้ว ครับเราก็กลับมาจุดเดิมนะครับ
แต่อายุวันนะ ภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติที่สิ่งใดก็สมความปรารถนา
ครับเราก็ขอ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากติดตาม ได้ทาง YouTube แล้วก็ ทาง Fanpage นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณครับที่รับชมกันครับ ขอบคุณครับ
เวลา และ